พูดงานเขมร
เอ้า ไอ้กดเริ่มก่อนกดเริ่มสิกดเริ่มไอ้ที่
ใครไม่กดละ
ไอ้ปอไอ้ปอยไม่ได้กด
ไอ้ปอ
เออเรียบร้อยมา เอาละ ว่าไปหาคู่รัก ได้เป็นคู่รักทำอะไรได้วะ เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้ปอนี่วะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
อันนี้กูเปิดไมค์อยู่นะ
เปิดมาอยู่นะเนี่ย เปิด เอาแต่ฟ้า ทำ quest แล้วนะ
พูดไปก่อน
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
เดี๋ยวมึงเจอศพที่ไหน ถามแค่นี้
ใครเจอวะ
คิวเจอ
ไอคิวมึงเอาเสียง
ไอคิวเจอ
ไม่เอาเสียงใหญ่
ทำไมต้องคิว777ไม่คิว
ไม่
เปิดเว็บพนัน
แต่ไอคิว มึงเจอศพที่ไหนบอกมา กูอยู่กับไอ้เจฟนะกูพูดได้ตอนนี้กูอยู่กับไอ้เจฟ
ไม่พูดวะ
กูอยู่กับไอ้ดิว
มึงเอากูไปฆ่าไปเนี่ย เชื่อมึง
ไม่
กูอยู่กับไอดิวนะ
ไม่กูกินเลือดไงมึงปาดพวกมึงเช็ดไม่หมดไงกินเลือดมันติด
แต่
อ๋อไม่
สงสัยว่ะ
เจอคนเดียวไอ้เฟิร์สเน็ตหลุดแต่
หรือว่าจะเป็นคนสีวะ
มันบ่ายเบียงกู
ไม่
กูสงสัยว่ามึงแบบมึงไปฆ่ามาแล้วก็มาหากูหรือเปล่า
คิวศพอยู่ไหน
กูจะพูดยังไงดี
โอ้
แล้วกูจะรู้กับมึงไหม
โอ้ยเนาะ
ไม่ทำไมเป็นเสียงซิริ
ไม่ มึงพูด ไอ้คิวมึงจะ
เออพูดมากูอยากรู้ศพอยู่ไหนยังไงไม่รู้ดี
เฮ้ยกูจะโหวตแล้วทำไง
กูแซกกูแซก
กูโหวตมาดิ
กูแซกก่อนเลย
โหวตไอ้คิว
กูโหวตเลยไอ้เจฟ ไม่ไว้ใจกูเหรอเป๊ปโหวต
กูเดินไปมึงนะกูเดินไปมึงนะถ้ากูตายมึงเป็นนะ
อาจจะโอเคได้
I can't say it right.
เป็นพูด
เหี้ยเลย
กูเหนื่อย
ไม่เข้าใจ
แม่ง
ใครมันเอาเด็กอะไรมันเด็ก AI มันเนี่ย
แล้วไม่มีคนโหวตมันด้วย เอา
เรียบร้อย
เอาโอ้ยเกือบ โอ้ยเกือบ
กูไม่โหวต
รอดไปรอดไป
ดีแค่ไหนแล้วกูยังไม่โหวตนะไอ้คนประกาศสัตว์เล่นตัวนั่น
มาแล้วทำอะไร เอาหนังสือออก โอเคเรามาวางไว้ตรงนี้ นี่เรียบร้อยไปแล้ว quest หนึ่ง อะไรวะอันนี้อะไร ร้านอาหารทำอะไร ลิน ยังไงวะ ทำไงวะ ไปเล่นนานเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อทำงี้ อ๋อฮะ อ๋อทำงี้ เอ๊ะอ๋อ เออเรียบร้อยเอ้า โอ้ จะเต็มแล้ว โอ้โหทำ quest จะเสร็จแล้ว
โอ้ย
อะไรวะ
ไม่
ใจดำใจดำจริง
ผมเห็นคิว กับเฟซด้วยกันตรงศพตรงนั้น
ๆ
เขาอยู่กับคิวแต่เขา ฆ่าเขาอยู่ในซอกก่อนแล้วตรงนี้เขาเดินไปตรงน้ำพุเขาก็เห็นศพ
เฮ้ยทำไม
กระชากมาติดตัวแซก
ไม่คิวก็เฟิร์นแล้วคิวก็เฟิร์น
ทำไมเฟรมบอกว่าจะฆ่า
อ้าว อ้าว
อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าวแล้
คิวแล้วมันคิวไม่โหวตวะ
เฮ้ยกูไม่ได้ใส่ร้าย กูไม่ได้ใส่ร้าย
คิวไม่โหวตอ่ะ
ฆ่าแซกแซกเป็นคนฆ่าศพมันลอยจากแซก
ไม่ใช่เหรอ
อะไร ไม่ใช่
ตรงน้ำพุ
ไม่ใช่ กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น กูไม่ได้อยู่ตรงนั้นไอเวน เฟรม
เฟรมกับคิวอยู่ด้วยกัน
ในร้านเขาก็เดินออกมา
ทำไมดูพิรุ
เฮ้ยมีมันบอกว่าทำไม
เขาโหวตแซกเขาโหวตแซกเขาโหวตแซก
เฮ้ย
คิวคิว
อะไรอะเฟรม จะมาบอกได้ไง
แตกแปลกๆว่าแตกแปลก
อะไร แปลกอะไรวะ
คิวดู
มันควรจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ๆมันมีกลิ่นตุ่
ตรงไหนวะ
ลอยมาจากแซกอ่ะ
ๆเฮ้ย
นั่น
โอ้โห
นั่น
ฆาตกร
โอ้ติดคุกเลยเฮีย
เอ้า
ติดคุกถ้าโหวตกันมันติดคุก
อ้าว โอ้เรียบร้อยว่า เฮ้ย
มึงเป็นคนดีใช่ไหม
กูคนดี
ไม่ไอคิวกับเฟรมอ่ะแล้วคนคิวกับเฟรม
อ้าวมึงรู้ได้ไง
แล้วกูเจอศพตรงนี้มันยืนด้วยกันเลย
รอไอ้แท็กอะแท็กมันเป็นปะ
ไม่รู้ตอนนั้นกูอยู่ตรง ไอ้ตรงอะไรวะตรงนี้เหมือนห้องสมุดนายกเทศมนตรีอะตรงเนี้ย
ว่ามันเป็น โดโด้ชัวร์ มันมีโดโด้ปะ โต
โดโดมันใส่มาโดโดมันใส่มา
โอเคนะว่ามันมีคนใดคนหนึ่งเป็นโดโด้แหละกูว่า ไปลงไปดีกว่า
มึงกลัวมันทำมึงคือมันทำ quest จริงป่าวะ
ไม่เดี๋ยวกูตามไป
อ๋อโอเคแล้วไม่ใช่ไปแล้วกูตายอ่ะ ไม่ใช่กูตุยอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
คน
ไปด้วยกัน
นั้นใช่ไหม ดีอ่ะ
ไม่เฟรมไม่ก็คิวอ่ะผมเชื่อกูเฮีย
กูจะพาไปหาฆาตกร
ใช่ไหม019
ยืน
ตามมา
นี่
อะไร
เป็ดน่ารักทั้งหลาย ไปไหนกันอ่ะ
กูขอไปทำ quest ละ กวาดกวาด อ๋อกวาดเข้า กวาดเข้าอย่างงี้ เรียบร้อย อ้าวกูอยู่คนเดียวเอาอย่างนี้ อ๋ออยู่นี่กัน
ตรงที่วางเลยวะ
โดโด้
รูปหมอนอ่ะ
ไม่มีโดโด้นะเว้ย
แต่ถ้ามีคนป้าตรงนี้ ฮะ
อ๋อทำได้ละ
เดี๋ยวไปทำ quest แล้วกัน quest ลินน้ำยังไม่เสร็จเลยนี่หว่า มาเรารู้แล้วว่าต้องทำไง เฮ้ยอ๋อ ไม่ใช่ว่าใกล้เสร็จปุ๊บแม่งมีคนตุยนะ เรียบร้อย แม่เก่งจริง เจอตรงไหนวะอ๋อตรง นี่เลย ตบหนู ตบหนู เอ้าโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ใคร
อะไรอ่ะโอ้
ใครตาย
คือยังไง
อุ้ย ตายกี่คนตายกี่คน
ตายสอง
สองคน สองเลย
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงเดินมาตรงนั้น
ไอโอมไม่ใช่ไอโอมไอ้เหี้ยกูขาดคิว ขาดคิวไอ้เหี้ย คิวมันทักกับกูอยู่ใครวะ
เออว่ะคิวแก
ไอเดียวตอนนั้นไอเดียว
คิวเดินผ่านมาเว้ย
กูเดินแยกบอกพวกมึงอ่ะกูเดินแยกมึงไปอยู่ตรงด้านซ้ายอ่ะแถวๆโรงงานอ่ะเขาว่าไปทำเฟส
ไม่คือ ไม่เจฟมึงฟังกูดิที่มึงเห็นกูอ่ะกูแค่กูเดินผ่านแค่นั้นเว้ยไม่ได้เดินผ่านไปตรงที่มึงเห็นศพเข้าใจปะ
ไม่กูเดินย้อนมา
ไม่ได้เห็นศพนะ
กูเห็นไอ้คิวอะเดินไปเว้ยกูก็เลยเดินย้อนกลับมา เดินย้อนกลับมาแล้วกูก็หันกลับไปก็เจอศพเลย
กูไม่ได้เห็นศพนะเว้ย
มึงคิดว่าทำไมมึงคิดว่าเป็นกู
เอาก็กูเดินตามรอย
ฆาตกรอาจจะฆ่าเพื่อนอาจจะไม่ฆ่ากูได้ไงอาจจะทิ้งไป
เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าเองปะเนี่ยไอโอม
จังไหนอะถามแจ็คดิ
ใช่ไอ้เหี้ย
กูไม่อยู่ที่นั่น กูไม่อยู่ที่นั่น
ในฐานะมึงฝึกงานกับพี่โมอ่ะมึงแน่รู้พี่โม
ไม่ใช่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 
เอ้ยเอาแบบสัจจะเพื่อนอย่า ตีโพตีพา
ไปคนนั้นเนี่ยเป็นฆาตกรเป็นคนเจเจเป็นฆาตกร
โหวตเลยมึงอยากได้ใครมึงโหวตเลยมึงสงสัยใคร
ดิวคิว
นี่เลย
มั่นใจว่าแม่งต้องโหวตกู
ต่อไปก็เป็นเจฟ
ด้วยรัก
โอ้ยเหี้ยหมดมือเหี้ยเลย
เหี้ยอะไร
สามแล้วไอ้เหี้ย3ใน2ไอ้เหี้ยเค
เอ็มเหี้ยอะไรไม่ใช่
โอ้โหไอ้ฆาตกรเลยไอ้ฆาต
เฮ้ย โอ้ โหผิดตัวเนี่ย นี่อะไร นี่สุดหล่ออะไรดนใจให้คุณมาแถวนี้เหรอ สื่อข้อมูล ว่าแย่จังฉันกำลังหวังว่าคุณจะมาหาฉันเลย งั้นต่อดีวะ โอเคแล้วน่าสงสัยไหม ฉันไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ แต่ฉันจะขอบคุณมากถ้าคุณจับพวกเขาได้ คุณจะสามารถบอกฉันได้ไหม ปกป้องเดี๋ยวกัน กูกำลังทำ quest เลยเวรเอ้ย
อะไรวะ ก็อยู่ด้วยกัน
ไอ้เจ๊
อะไรวะ เหี้ยอะไร
มา ที่เนี่ยมันรอ cooldown ไอ้เจฟรอ cooldown ใช่ไหมโอม
เฮ้ย
ไอ้เจฟมันรอ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่แล้วไอ้ดิวคือกูเป็นคนดีไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่แล้วมึงไปกันไอ้เหี้ย ใช่แล้วไอ้เหี้ยตอแหล
เมื่อกี้เนี่ย
เป็นไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เนี่ย cooldown เจฟกำลังเหลือหนึ่งแต่เรา
ไม่มันบอกว่า
ไอ้โอม
ไอ้ดิวมันบอกว่ามาดูศพมาดูศพมาดูศพไอ้เหี้ย กูก็
ไม่ไง
แน่เลยไอ้เหี้ยมันสอง
กันไว้ก่อนไงกูกันไว้ก่อน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแรกมึงไม่ใช่ละไอ้เหี้ยว่ามึงเป็นมึงก็เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เจ๊เนี่ย
ไอ้โอม
เจ๊
ไม่มึงก็โอมไอ้โอมมึงหลุดขำเหรอการที่หลุดขำแบบนี้อ่ะ
ไอ้
โอมมึงหลุดขำเหรอ มึงหลุดขำเหรอ
ไอ้เหี้ยสองคนมึงเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ทำความเห็นไอ้ดิวก่อน
ว่าไอ้คิวอ่ะไม่น่าเป็นหรอกเว้ยไอ้เหี้ยพวกเรานี่แม่งปั่นคิดว่านะมันเลยโหวตไอ้คิวเนี่ยตอนเนี้ย เล่นหนังมันไปแล้ว
เจ๊เป็นไอ้เหี้ย
แล้วกลัวมึงก็ดิว
กลัวเจ๊เป็นมันเดินมาไก่คิว
ตายเนี่ยตายเนี่ยโหวตไอ้โอมก่อนไปแจ็ค
เอาบทโอมก่อนใช่ไหม
ไปแจ็คมาดิว
โอเคได้
มึงจะ พลาดนะเว้ย
อะไรใครดีเนี่ย
ไอ้เจ๊ไปปั่นหัวไอ้ดิวพูดจริง
ไอ้ดิวไอ้เจ๊ไอ้ดิวไอ้เจ๊ไอ้ดิวมึงเชื่อกู
โอเค
ตอนหน้ากูเลย
โอ้มึงนี่แหละ ปึ๊บ
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยมึงไม่เชื่อกู
เอ้า
ไปเข้าสั่งเตะกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปปล่อยเดี๋ยวกูไปปล่อย
มามึงเดียว
โอ้ยเจ๊ด้วย ใครไม่โหวตวะ ไม่รู้ ทำ quest ต่อกัน ไม่เอาคุยเนี่ยเบื่อ quest ไปทางนี้ นี่อะไร อ๋อเช็ด เช็ดทำความสะอาดเรือ โอ้ยความสะอาด เช็ดเรียบร้อย โอเค อะไรอีกเอ้า
เย้
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ว่า
แล้ว เยี่ยมมาเออไอ้เหี้ยว่าแล้ว ไม่มีใครเชื่อกูเลย
กูบอกแล้วไม่ต้องเกี่ยวมา
ไอ้แซคกูเนียนไหมไม่มีใครสงสัยกูเลย อ้าวเป็นเซเลบอ่ะ เอาละ ทีนี้เวลากูตายกูจะมีมันจะมีแต่คน อ้าว
เฮ้ยไอ้ดิว
เฮ้ยแซค
ไอ้ดิว ฮะว่า
เปล่ามึงจะพูดอะไรก่อนนะ
คืองี้เว้ยเราไปหาที่ทำ quest กันก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเอิร์ธ
นี่กูทำ quest ตรงนี้กูทำ quest ตรงนี้ เก็บขยะเก็บขยะเอ้าอยู่ไหนวะ เอ้าเฮ้ยทิ้งกูหมดเลยพวกนี้ อะไรต่อดีอันนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนปลอมตัวเป็นกู กูเจอศพ
ตายเยอะจะตายเยอะ
เมื่อกี้นะคือกูว่ากูเห็นนายอำเภอกับ คนไม่
มันมีคนปลอมตัวเป็นกู กูเห็นใครไม่รู้แต่มันเป็นตัวกู ตรงกลางลานเลย
เจอตัวที่ไหนจะ
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้ขออยู่ปะ
มันเพิ่งเดินผ่านกูไปอ่ะมันเพิ่งเดินผ่านกูไปตัวปลอมอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครวะมันปลอมตัวเป็นกู สีดำๆคือกู
เอาที่ก่อน คืองี้ก็ที่กูไม่เจอนะมีอะไรเฟรมมีเฟรมยังเจอเฟรม
ไม่แต่สองคนข้างล่างไม่ต้องห่วงนะแม่งเป็นอำเภอกับประชาชนนี่แม่งฆ่ากันเอง
เอ้าทำไมคิวตายอ่ะ เฮ้ยทำไมคิวตายอ่ะ
ไม่มันฆ่ากันเองมันยิงกระสุนกัน
อ๋อ
แล้วมันก็ตาย มันเพลินยิงไปเลย
มีข้อมูลอะไรไหมอ่ะ
เออ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูอยู่ตอนนั้นอ่ะไอ้พวกมึงทิ้งกูหมดเลยโคตรเหี้ยเลยสัส พวกมึงทิ้งกูหมดเลย
มีใครขึ้น
งั้นกูข้ามก่อนนะ
ต้องโหวตไหมไอ้เหี้ย
ชื่อ
ไอ้เหี้ย
ทีคือเฟรม ทีคือเฟรมทีคือเฟรมฆาตกรไม่รู้
มันปลอมตัวฆาตกรปลอมตัวได้กูเห็นมันเป็นปลอมตัวเป็นกู
อ๋อเหี้ยละเอาไงวะ
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าไอ้ดิวอันนี้ถือว่ากูให้มึงรอดก็กูกดข้าม
มันปลอมตัวเป็นกู กูเห็นไอ้สัสกู
โอ้เขาทำไม
เอา อ้าวโอเคโอเคข้ามข้ามไม่เป็นไร
ว่าไอ้คนปลอมตัวมันต้องมีความหลังกับกูแน่นอนเชื่อกูมันต้องมีความหลังกับกูเว้ย ใครบางอาจปลอมตัวเป็นกูวะ มันนี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เป็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่เขาเองทำไมเนี่ย
น่าสงสัยไปดีกว่า เฮ้ย ทางนี้ไปทำ quest
ตอนผ่านกูไม่เห็นไอ้เฟรมนะเว้ย
เอ๊ะเฟรมอยู่นี่เฟรมอยู่นี่เฟรมอยู่นี่นี่เฟรมอยู่นี่นี่นี่จำได้เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่นี่เนี่ย เนี่ยไป
เอาเฟรม
เดี๋ยวทำ quest หรอ ทำ quest ร้อย
ทุกคนมาอยู่
เดี๋ยว
ฮะ
เห็นไหม
ทำ quest อันนี้ไงวะเนี่ยงงว่ะ
เออระวังตายนะเดี๋ยวเราโดนเฟรมฆ่านะคือ
ไม่หรอกมั้งมันคงไม่ทำหรอก
คนดีเว้ย
หรือเปล่า ทำไงวะ
มันก็มีสิทธิ์
นี่คืออะไรอ่ะ
ลงไปดิ
โอ้ช่างแม่งไม่ทำอะไร เอาอันนี้ก็ได้วะ อันนี้อะไร เอา
ไอ้เหี้ย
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 เออจ๋า เออจ๋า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 
ไอ้ขออ่ะเป็น
เออจ๋าเออจ๋า
เฮ้ยมีคนนี่
โอ้ชิ